พุ่งตัวเข้าไปบังกระสุน คือวินาทีที่ความรักได้แสดงให้เห็นถึงอำนาจที่แท้จริง เธอไม่ลังเลเลยที่จะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องคนที่เธอรัก หัวใจของอัคคีแตกสลายเมื่อได้เห็นเธออยู่ในอ้อมแขนของเขา ใบหน้าที่ซีดเซียว คือสิ่งที่ย้ำเตือนเขาว่าเขาทำผิดพลาดมากแค่ไหน เลือดสีแดงที่ไหลออกมา คือสิ่งที่ทำให้เขารู้ว่า เขาจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกแล้ว ในที่สุดตำรวจก็มาถึงและจับกุมพัดไว้ได้สำเร็จ แต่หัวใจของอัคคีกลับไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้อีกต่อไป เขาสาบานกับตัวเองว่า ถ้าเธอเป็นอะไรไป เขาจะไม่มีวันให้อภัยตัวเอง เขาจะไม่ยอมให้ความผิดพลาดของเขามาทำร้ายคนที่เขารักอีกต่อไป ภาพความร้ายกาจที่เขากระทำกับเธอ ภาพใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาของเธอ ภาพรอยยิ้มที่สดใสของเธอ ภาพความเจ็บ